สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใบเตยก็อยู่ที่ Ayaclinic นะคะลาดพร้าวนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะใบเตยเนี่ยก็มาทำ HIFEM นั่นเองนะคะ เป็นการสร้างกล้ามหน้าท้องนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยใบเตยก็จะใกล้เข้าสู่ฤดูการประกวดนางงามแล้วนะคะ ของ Miss Grand กรุงเทพมหานครปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาทำให้หน้าท้องของเราแล้วก็หุ่นของเราเนี่ยดู firm แล้วก็ดูกระชับนะคะ ที่ Ayaclinic เนี่ยเขาก็มีหัตถการหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะใบเตยเนี่ยก็เตรียมที่จะทำ HIFEM แล้วนะคะ ซึ่งตัวข้างๆตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่อง HIFEM ของ Ayaclinic นะคะ ที่ใบเตยเนี่ยกำลังจะทำซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยเทียบเท่ากับการซิทอัพ สองหมื่น ครั้งเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเราทำ สามสิบ นาทีเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะคะ ให้ดูกระชับมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะหลังจากที่ได้ทำ HIFEM นะคะ สร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องเสร็จนะคะ ก็รู้สึกได้เลยค่ะว่ากล้ามเนื้อนะคะมีการหดเกร็งนะคะ แล้วก็ตอนทำเนี่ยไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือว่ารู้สึกตึงอะไรเลยนะคะ จะจะรู้สึกเกร็งนิดนึงนะคะ เหมือนกล้ามเนื้อเราได้เอ่อขยับขยายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะมาที่ Ayaclinic นะคะ ก็มาง่ายมากๆเลยนะคะ จะเป็น บี ที เอส ก็ได้นะคะ ลงห้าแยกลาดพร้าวนะคะ หรือว่าเป็น เอ็ม อาร์ ที ก็ได้เลยค่ะ สะดวกเดินทางง่ายมากๆ ต้องมาที่ Ayaclinic เลยนะคะ